สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวส่า ฤทธิ์ครับนะ คลิปนี้จะมาเว้าเรื่องครับ เรื่องรถเนาะ ในการนำมาใช้นะครับ เกี่ยวกับเฮ็ดพืชเศรษฐกิจนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีเครื่องซอยแฮงนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถนะครับ เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องใช้ หรือคันเฮาบ่มีนะครับ หรือรายน้อยๆ เฮ็ดน้อยๆ ก็ต้องจ้างแม่นบ่ครับ จ้าง <coughs> รถ จ้างหยังมาไถ มาเปิดนา มาพรวนให้นะครับ หรือมายกร่องนะครับ ให้ต่างๆนะครับ ในการเฮ็ดเกษตร บ่ว่าจะเป็นสวนนะครับ พืชสวน <coughs> พืชนานะครับ ที่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะ สำคัญเลยครับ คือโตรถนะครับ มันจะเหมาะกับงานแบบใดนะครับ งานลักษณะใดต้องใช้รถแบบใดนะครับ ก็แล้วแต่ว่า แต่ละคนนะครับ ก็เฮ็ดอาชีพเกษตรต่างกัน บ่ว่าลางคนก็ไปทางเฮ็ดนาแม่นบ่ครับ บางคนก็เฮ็ดมันนะครับ บางคนเฮ็ดสวน เฮ็ดอ้อยนะครับ บางคนก็ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ อยู่นำบ้านนะ ที่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ใช้เรื่องรถนะครับ ที่เข้ามาเป็นตัวสำคัญนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเว้าคร่าวนะครับ เว้าพอได้ให้คนที่คิดนะครับ จะลงทุนเรื่องรถนะครับ ว่าเฮาสิคิดคำนวณแบบใดนะครับ สิเอาจากประสบการณ์ที่เจ้าของได้สัมผัสนะครับ ได้เจอเนาะ ว่าต้องบริหารแบบใด ต้องเฮ็ดแบบใดนะครับ มันยังจะอยู่ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลตัวนั้น ไปฟังตัวนั้นนะครับ ผมก็บอกว่าช่วงนี้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ช่วงโควิด ความเสี่ยงมันสูงครับช่วงนี้ แต่ว่าก็เว้าไว้นะครับ เผื่อไผกำลังคิด เทื่อลางคนมันก็มีเงินเนาะครับ มีทุนที่คิดโง่มาอยู่บ้านนะครับ มาเฮ็ดเกษตรกรรม เกษตรกรนะครับ ธรรมดาอยู่บ้านเนาะ ก็ต้องหาอาชีพที่รองรับแม่นบ่ครับ ซึ่งมันส่วนใหญ่อยู่บ้านก็เฮ็ดเกษตรนะครับ เกี่ยวกับข้าวนะครับ มันกับอ้อยนะจะเป็นอาชีพหลัก อาชีพที่รอบปีนะครับ เป็นอาชีพรอบปี คันไผมีทุนแหน่ก็อาจจะข้ามไป <coughs> เฮ็ดสวนผลไม้นะครับ ต่างๆก็ได้ อันนั้นคือคนมีทุนหลายนะครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นนะครับ เพื่อมาบอกนะครับ มากล่าวเทคนิคนะครับ ในการคำนวณในการคิดง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนนะครับ การเฮ็ดอาชีพนี่ ผมจะยกตัวอย่างสามนะครับ สามอาชีพ ระหว่างข้าวนะครับ มันนะครับ อ้อยเนาะ ซึ่งสามส่วนสามพืชนี่ครับ ต้องใช้รถนะครับ ในการเตรียมดินนะครับ หรือการปลูก การหว่าน การไถนะครับ และก็อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับรถนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบสิยกแต่ละอาชีพอาชีพก่อนว่าตัวใดมันสามารถที่ค้ำนะครับ ค้ำเฮาได้ดีที่สุด ระหว่างข้าว มันนะครับ อ้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ ข้าว ข้าวนะครับ ข้าวนี่ ผมจะถิ่มเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ในการเฮ็ดเป็นอาชีพหลักนะครับ เพราะว่าราคาข้าวมันแปรนะ มันแปรผัน มันบ่อยู่คงโตนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผลผลิตของข้าวต่อไร่นะครับ มันจะบ่ได้ ยิ่งหลังๆ มานี่ครับ ช่วงหลังๆ หลายปีมานี่ ฟ้าฝนมันบ่ให้ครับ มันบ่เอื้ออำนวย แม่นบ่ ข้าวนาปีเฮานี่ก็สิให้ผลผลิตที่ต่ำนะครับ มันตีเฉลี่ยแบบบักงามคักนะครับ ให้มันได้ 500 โลต่อไร่นี่ถือว่าเก่งเติบแล้วครับ สำหรับข้าวเนาะ คันปานกลางก็จะอยู่ประมาณ 300 400 หรือลางหม่องคันสูงแน่ก็อยู่ประมาณ 200 นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้ และราคาข้าวตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลยนี่ ก็คือแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับ กิโลละ 7 บาท เว้าง่ายซะ 7,000 นะครับ และคันคือนำบ้านเฮาเฮ็ดได้เท่าไหร่ครับ 500 โลนะครับ ก็ตกไร่เท่าไหร่ ไร่ละ 3,500 นะครับ ตีคร่าวๆ ก่อน หักค่านั่นค่านี่ไป ค่าไถ ค่าปั่น ค่าปุ๋ยออกไปนะ บ่เหลือนะครับ บ่เหลือเลย ค่าแฮงเฮาก็บ่เหลือ ค่าจ้างรถนั่นรถนี่ ค่าพันธุ์ข้าวนะครับ นี่ถือว่าตีให้ข้าวที่งามที่สุดแล้วครับ นี่ 500 โลนี่ นำบ้านเฮาเนาะ ต่อไร่นะครับ มันจะเปรียบเทียบนาปังกับนาปี นาปังจะดีกว่านะครับ คันเว้าถึงว่า เป็นหยังนาปัง พวกเฮ็ดนาปังแถวภาคกลาง แถวทางมีชลประทาน มันคืออยู่ได้นะครับ คือคันระบบน้ำเขาจะดีกว่าทางเฮานะครับ คือนาปี เพราะว่าเขาบังคับน้ำได้นะครับ ผมเลยยกให้เป็นอาชีพตัวหลังที่เฮาต้องเลือก ในการนำอาชีพข้าวนี่ครับ มาเป็นอาชีพค้ำจุนครอบครัวนะครับ มันนะครับ บาดนี้มาเว้าเรื่องมัน มันนี่ก็คือก็สิไคขึ้นมาแน่กว่าข้าวนะครับ หรือสูสีกับอ้อยพุ้นล่ะนะครับ แต่ว่าจุดเสี่ยงของมันนี่ครับ คันฝนบ่ดีก็ดีไปนะครับ แต่ว่าคันฝนดีนะครับ น้ำมากก็เสียนะครับ ตีเฉลี่ย เพราะว่าหนึ่งพื้นที่ที่เฮาสิปลูกนะครับ รถคันหนึ่งเนี่ยครับ เอาตีเฉลี่ยเงินวางเฉลี่ยเงินส่งนะครับ ตีเฉลี่ยเงินส่งก่อนว่า จะส่งปีละ เอาเป็นราคากลางเนาะ สิดาวน์หน่อยดาวน์หลาย อันนั้นขึ้นอยู่กับเกษตรกร เอา 200,000 ครับ ตีให้ 200,000 เนาะ เงินส่งงวดปีต่อปีนะครับ มันนี่ครับ เงิน 200,000 นี่ สิได้ปลูกมันจักไร่นะครับ ตีให้คร่าวๆ มันธรรมชาตินะครับ มันอาศัยน้ำฝนเนี่ย เราบ่ได้เล่นน้ำหยดเนาะ เพราะว่าตัวนั้นมันอาจสิคนมีทุนแล้วต้องเฮ็ดได้ ตีเฉลี่ยนะครับ นำเขตบ้านเฮานี่สิตกอยู่ประมาณ 3 ถึง 5 ตันนะครับ 3 ถึง 5 ตันต่อไร่ เฉลี่ยแล้วครับนี่ ปลูกปกตินะครับ แต่ว่าปีนี้ราคาก็โอเคนะ ราคามันก็มา 2 บาทกว่านะครับ แถวบ้านก็ถือว่าโอเค ก็ดวงดีไป แต่ว่าเฮ็ดจักไร่นะครับ จั่งสิได้เงิน 200,000 ก็ตีไปเลยครับ ไร่ละ เอา 4 ตันเนาะ ให้มันยืนกลางเนาะ 4 ตันก็ไร่ละ 8,000 ครับ ผมตีไปก่อนเนาะ 8,000 10 ไร่ 80,000 20 ไร่ 160,000 30 ไร่ 200,000 กว่าแม่นบ่ครับ 200,000 กว่า 30 ไร่นะครับ คือ 30 กว่า 200,000 โอ้ย 30 ไร่กว่านะ 30 ไร่ได้เงิน 200,000 แต่มันบ่จบแค่ 30 ไร่นะครับ มันจะได้บวก เฮาต้องบวกเข้าไปค่าลงทุนเฮานำนะครับ ค่าลงทุนนะครับ ค่าลางเทื่อคันเฮาไปเช่าดินก็ต้องบวกค่าเช่านะครับ บวกค่าปุ๋ยนะครับ มันต้องเพิ่มขึ้นประมาณอีกเท่าโตนะครับ ประมาณ 60 ไร่นะครับ ในการเฮ็ดมันจั่งสิได้เงิน 200,000 เพราะว่าหยังครับ อีก 30 ไร่ที่เกินไปน่ะ คือค่าปุ๋ย ค่ารถ ค่าเติมน้ำมันรถ ค่าใช้จ่าย หรือได้ 60 หรือ 70 ไร่แฮ่งดีครับ เพราะหนึ่ง เมื่อเจ้าเฮ็ดมันพื้นที่ขนาดนั้นนะครับ อาชีพของเจ้า หรือกิจวัตรประจำวันของเจ้าแต่ละมื้อนี่ต้องอยู่กับมันนะครับ สิบ่มีเวลาไปเฮ็ดงานรับจ้างอย่างอื่นเลยนะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเผื่อหยังครับ เพื่อส่วนเกินนะครับ นำมาใช้ในครอบครัวในชีวิตเฮานำนะครับ มาเก็บไว้เพื่อใช้แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับ เผื่อไปนำ ต้องตีไว้อยู่ประมาณ เอาจัก 70-80 ไร่ซะนะครับ เผื่อ แต่คำว่าเผื่อนี่จะหมายถึงการสูญเสียแหน่บ่นะครับ อันนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะ คันพื้นที่ที่อยู่สูงนะครับ บ่บวมน้ำนะ บ่เน่า อันนั้นคือผ่านนะครับ คือผ่านแล้ว คือตายโต ต้องเฮ็ดอยู่ประมาณ 70-80 ไร่นะ เผื่อขาดเผื่อเกินล่ะ แต่ส่วนมากอะ มันก็สิต้องชีวิตนะครับ ต้องมีเรื่องเทื่อเฮาอยากได้รถ แม่นบ่ อยากได้เฮือน อยากได้บ้าน หรือเช่าบ้านเช่าหยังอยู่ มันต้องใช้ไปนำนะครับ ต้องในตัวนี้นำ เฮาต้องคิดไปจั่งซั้นนำนะ ลางเทื่องวดรถปิกอัพอีกเด้ งวดรถมอไซค์อีกเด้ แม่นบ่ครับ เฮาต้องคิดไปนำ ก็ขึ้นบวกไปตามภาระเฮานะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ด ออกรถมาคันหนึ่งเฮ็ด 10 ไร่ 20 ไร่ไปเฮ็ด มันก็บ่ไป มันไปบ่ได้นะครับ มันไปยาก เผลอๆ เฮาสิได้กู้เงินทางอื่นมาส่งงวด คือมันบ่ไปแล้วครับ มันบ่รอดแล้วเนาะ เพราะว่าหยังครับ เมื่อเฮากู้มานี่ ยอดหนี้ต่อปีเฮาจะเพิ่มขึ้นได้ไหมครับ จาก 200,000 เฮากู้มาใส่มาโปะจัก 100,000 50,000 100,000 หรือ 150,000 จั่งซี้ มันก็เป็นหนี้งอกเลยครับ ปีหน้าเฮาต้องหาเงินจาก 200,000 มันก็เป็น 300,000 ครับ หรือ 350,000 ไปจั่งซั้น นั่น มันจะงอกไปนั่น อีกปีฮื้อเด้ครับ แม่นบ่ เพราะว่ารอบปีเฮาก็ได้เงินได้ส่ำนี้ คันเฮ็ดมัน 10 ไร่ 20 ไร่ แม่นบ่ มันต้องเพิ่ม หนี้เฮาก็สิเพิ่มไปคุปีคุปีนะครับ นี่ละ เฮาก็ต้องเฮ็ดในจำนวนไร่ที่ <coughs> คิดว่ามันหวิดนะครับ แล้วก็มีเงินเข้ามาในครอบครัวเฮานำ นั่นบ่ครับ แต่ว่ามันก็สิลงทุนประมาณ คันตีเฉลี่ยนะครับ มันนี่ กับข้าว กับอ้อยนี่ มันจะอาจจะค่าใช้ค่าแรงนี่ถูกกว่าหมู่ซะ ถ้าคำนวณเบิ่งครับ มันก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ดูว่าดูดีนะครับ แล้วพอไปได้นะ ก็เข้ามาอ้อยครับบัดนี้ อ้อยผมก็เคยเว้าประจำเนาะในคลิปที่ผมเคยเฮ็ดนะ ก็คือคำนวณง่ายๆนะครับ ในการเฮ็ดอ้อย เพื่ออยากได้รถนะครับ มาเฮ็ดเอง หรืออยากมาใช้เองเป็นของเจ้าของ แม่นบ่ครับ ก็คือคิดง่ายๆก็คือ ไร่ละนะครับ ตีเฉลี่ยเลยไร่ละ 2,000 ไปหา 3,000 เงินที่เฮาสิได้เหลือ หักค่าลงทุนแล้วนะครับ หักค่าจ้างแล้ว แม่นบ่ครับ ก็คือสเต็ปที่ผมเคยเว้าให้ฟังอยู่แล้ว เฮาจะเฮ็ดจักไร่สิได้เงิน 200,000 นะครับ ก็คือว่าไร่ละ 2,000 ถึง 3,000 นี่ เฮาก็เฮ็ด 100 ไร่ แม่นบ่ครับ เฮายังสิหวิดหนี้เงินแสน แต่ว่า 100 ไร่นี่มันอาจสิอัพอยู่ดอกครับ ความจริงมันก็อัพอยู่นะ 200,000 กว่า 300,000 กว่าอยู่ ประมาณอัพอยู่นะ แต่ว่าเฮาต้องย้อนกลับมาว่า ก็คือกันกับเว้าเรื่องมันนะครับ มันต้องมีภาระครอบครัวนะครับ และความอยากได้ของเฮาก็ต้องมีนำ แม่นบ่ครับ เมื่อเฮาเฮ็ด 100 ไร่ ตีว่าเฮาตีขั้นต่ำไว้ 200,000 นะครับ แต่สมมุติว่าเฮามีงวดรถอีก งวดรถอื่น งวดรถปิกอัพ รถเก๋ง รถมอไซค์นะ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ หรืออยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดทับเทิบขึ้นไปอีกแม่นบ่ครับ จาก 100 อาจจะเป็น 200 นะครับ เว้าง่ายซะ เฮาเฮ็ดงานนะครับ หรือเฮ็ดหยังก็อย่า ต้องเผื่อขาดครับ มันเกินน่ะดีนะครับ แต่อย่าให้ขาดนะครับ คันให้ขาด เฮาก็ต้องมีหนี้เพิ่มในรายปีต่อไปนะครับ เพราะว่าเงินที่เฮากู้มานะครับ มันต้องเป็นบวกยอดอยู่แล้ว แม่นบ่ครับ เพราะว่าเฮาต้องใช้เขาคืนคือเก่านะครับ ก็คือผมว่าคันสมมุติเฮ็ดอ้อย หรือเฮ็ดมันนะครับ ที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เฮาคาดไว้นะครับ ว่าปีนี้มันขาด จั่งใดก็ขาดนะ เฮาฮู้แล้วว่ามันขาดนะครับ เฮาก็ต้องจั่งใดครับ มีหม่องที่คิดว่าเฮาต้องกู้แล้ว แม่นบ่ครับ บ่ว่าจะเป็น ธ.ก.ส. นะครับ หรือว่ากู้เงินจากญาติพี่น้อง เฮากู้มาเฮาต้องได้ใช้คือเก่านะครับ บ่แม่นเฮากู้แล้วเฮาสิลืมไป ถิ่มไป เขาก็ต้องอยากได้คืนนะครับ คันลางเทื่อเฮากู้จากคนใกล้โต เขาอาจจะบ่คิดดอกนะครับ แต่ลางคนส่วนใหญ่มันต้องคิดดอกนะครับ สำคัญ เพราะว่าเขาก็ต้องมีภาระต้องจ่าย ต้องใช้เนาะ ต้องจ่าย กู้ ธ.ก.ส. นะครับ กู้เงินกู้ต่างๆ นะครับ มันก็ต้องใช้เนาะ แต่ว่าทางที่ดีก็คือ ธ.ก.ส. แหละ เพราะว่า ธ.ก.ส. นี่เพิ่นบ่ได้คิดรายเดือนนะครับ เพิ่นคิดรายปี นั่น ตัวนั้นจะโอเค แต่ว่ามันอาจจะดอกจะสูงกว่าปกตินะครับ สูงกว่าอยู่ สูงกว่าเงินทั่วไป เงินยืม เงินกู้ทั่วไปนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับ แม่นบ่ เมื่อปัญหาของเฮามันเกิดขึ้นจากเฮ็ดสวนนะครับ หรือเฮ็ดไร่นี่ พื้นที่เฮาบ่พอ เงินเหลือเฮาบ่พอนะครับ เฮาต้องไปกู้มา แม่นบ่ครับ เอายกตัวอย่างกู้ ธ.ก.ส. กู้มาอัดงวดนะครับ ปีนี้สมมุติว่าเฮาปลูกอ้อยอยู่ 100 ไร่นะครับ ได้เงิน 200,000 นะครับ เอาไปใช้หนี้จิปาถะต่างๆ 50,000 นะครับ หรือแสนครึ่งหนึ่งนะครับ จาก 200,000 ก็กู้ ธ.ก.ส. มาอีก 100,000 มาอัดนะครับ พี่น้องต้องคิดก่อนนะครับ ปีหน้า <coughs> เราต้องคิดว่าต้องเพิ่มหนี้ ธ.ก.ส. ไปนำเลยครับ เพิ่นสิคิดปีละเท่าใดนะครับ สมมุติว่าเพิ่นคิดปีละ เงิน 100,000 นี่ 10 ปีก็เงินเป็นเท่าไหร่ครับ ดอกร้อยละ 7 ร้อยละ 8 เนาะ ก็สิหมื่นกว่าบาทนะครับ ดอก และต้นนี่ครับ ต้นก็อีก ทั้งต้นทั้งดอกก็สิหมื่นกว่าบาท ประมาณนี้มั้งเนาะ จาก 200,000 นี่ปกติรายปีเฮาแม่นบ่ครับ เฮาต้องหาอีก 200,000 หมื่นกว่านะ แต่คันเฮายังเฮ็ดอยู่ในพื้นที่ส่ำเก่านะครับ ผลผลิตที่ได้ก็ส่ำเก่า ปีหน้าเฮาก็ต้องกู้อีกนะครับ กู้มาแสนก็เพิ่มไป 200,000 ครับ 200,000 แม่นบ่บัดนี้จาก ธ.ก.ส. ปีแรก 100,000 ปีสองไปมาก็อีก 100,000 ก็เป็น 200,000 แม่นบ่ครับ เนี่ย มันจะเป็นเงินดอก เงินกู้สิเป็นยอดเพิ่มนะครับ 200,000 แหละครับ สมมุติปีที่สองเนาะ 200,000 กับงวดรถอีก 200,000 จะเป็น 400,000 แม่นบ่ครับ ปีสามเนี่ยครับ ปีที่สามนี่ คันเฮายังเฮ็ดพื้นที่ส่ำเก่า ก็สิเป็น 300,000 บวกงวดรถก็เป็น 500,000 นะครับ ก็ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยนี่แหละ ผมเลยมาเฮ็ดคลิปนี้เลย ผมว่า เฮ็ดนะครับ ซื้อรถมาเฮ็ดแล้วนะครับ การเฮาสิออกรถออกหยังมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้ว คือเฮาต้องคำนวณอยู่แล้วครับว่า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหวิดหนี้รถ โดยที่เฮาสิบ่ต้องกู้เพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นหยังผมเว้าคำนี้นะ มันถืกอยู่แล้ว เฮามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเว้าให้ฟังทุกอย่างเลยที่เคยผ่านมา เคยมีประสบการณ์ที่มันเกิดกับเจ้าของ ผู้อื่นอาจจะบ่ได้เจอคือเฮา อาจจะเว้าไปแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเฮานี่มันเจอ ผมก็เลยเอาโตเจ้าของเนี่ยมาเว้าสู่ฟังนะครับ บาดนี้เมื่อเงินมันงอกไปเรื่อยครับ หนี้มันงอกไปเรื่อย มันอาจจะหวิดรถครับ ฮอดปีสุดท้าย แม่นบ่ ส่งงวดหวิดรถปีสุดท้าย แต่หนี้เฮายังคือเก่าเด้ครับบาดนี้ แม่นบ่ เฮาพัดเป็นจากหนี้รถก็เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แล้วบาดนี้ เงินก็ส่ำเก่าส่ำรถ มันสิเป็นหนี้บ่จบนะครับ นี่ล่ะถือจุดสำคัญเลยของการเฮ็ดเล่นรถคือกัน การเฮ็ดซื้อรถมาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ต่างๆนะครับ ผมเลยมาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ เทื่อผู้ใดสนใจหรือกำลังสิคิดริเริ่มเนาะ อยากจะเอารถมาเฮ็ดสวนนะครับ มาเฮ็ดเป็นของเจ้าของนะ หาเงินใช้หนี้มัน เพื่อเฮาก็อยากมีเป็นของเจ้าของนั่นล่ะ นะครับ ก็คือตัดสินใจเลยครับ คันคือสิเฮ็ดอ้อยนะครับ หรือเฮ็ดมัน ก็คือเฮ็ดที่ผมคำนวณไว้นี่ล่ะนะครับ ว่าต้องการค่างวดเท่าใด แล้วก็คำนวณเงินใช้จ่ายของเฮานำ ค่าจ้างแรงงานนะครับ ค่าน้ำมัน ค่าเช่าที่นะครับ คันผู้ใดบ่มีที่ แต่ว่าอยากเฮ็ดนะ ส่วนมากที่ประมาณ 100 200 นี่ บ้านเฮามันบ่มีดอกครับ มันบ่ถึงปานนั้นดอกเนาะ คันบ่แม่นเถ้าแก่ใหญ่หรือของโรงงานที่เขามาเช่ามาหยังมาซื้อไว้เนาะ เบิดเบิดก็ผู้ละ 20 30 ไร่นะครับ ถือว่าก็นั่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เกษตรกรบ้านเฮานี่ ที่ดินทำกินนะครับ มันจึงสำคัญนะครับ ในการเฮ็ด ในการคำนึงว่าสิซื้อรถ เฮาต้องเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เฮ็ดข้าวนี่ ผมก็เลยถิ่มให้แล้วว่า มันไปยากครับ บอกเลยว่าไปยาก ต่อให้รถน้อยก็อย่า หรือรถใหญ่ก็อย่า ใช้หนี้ปีละ ใช้งวดรถปีละแสน แสนกว่าเนาะ รถน้อยเนาะ ก็ยากครับ และยิ่งหนึ่งคันคิดว่าเฮารับจ้างเนาะ ซื้อมารับจ้างนะ ต้องคำนึงก่อนครับว่าเฮาเป็นคนขับใหม่นะครับ เล่นรถใหม่ๆ การว่าจ้างของเฮานะ เขาอาจจะจ้างไปอยู่ แต่ว่างานที่มันเป็นงานละเอียดนะครับ หรืองานที่มันเป็นเงินนี่เขาอาจสิบ่จ้างเฮาก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็ฮู้อยู่ว่าเฮาเล่นรถใหม่นะครับ ประสบการณ์ในการขับรถหรือการเฮ็ดงานเฮาบ่มีนะครับ อย่าเพิ่งคิดนะครับ คันแทนสิออกรถมาใหม่ๆ นอกจากเขาเห็นเจ้าเฮ็ดคันอื่นแล้ว เป็นคนรับจ้างขับรถคันอื่นมาแล้วนะครับ เห็นฝีมือ เห็นฝีหยังแล้ว แบบว่าเฮ็ดผ่าน เฮ็ดดีนะครับ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ต้องมองข้าม แล้วก็ช่วงนี้นะครับ รถมันหลายนะครับ รถมันผู้ใดว่าแม่นมีเกือบสู่เฮือนนะครับ การว่าจ้างมันก็อาจจะน้อยลง แล้วก็ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับ จึงเฮ็ดฮิตขึ้นก่อนให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะว่าสิ่งที่ผมเว้านี่มันแม่นบ่นะ บางเทื่อความอยากเนี่ยทุกคนมันอยากเบิดนะครับ บ่ไผสิบ่อยากนะครับ อยากได้อยากมีคือหมู่เขานะครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮายังสิไปแล้วมันยังสิอยู่ได้นะครับ และก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากเสริมขึ้นไปนะ ก่อนจะเล่นรถเนาะ ก่อนเฮาสิซื้อล่ะครับ เฮาสิซื้อรถมาเฮ็ดหยังนะครับ ก่อนเฮาสิซื้อ สมมุติว่าซื้อมาเฮ็ดมันนะครับ บอกเลย คันเฮาซื้อมาเฮ็ดมัน เฮาปลูกมันเลยครับ ก่อนที่เฮาสิซื้อรถนะ ปลูกตามจำนวนที่ผมว่าเลยว่าอยากได้เงินจักบาทส่งงวดนี่ ปลูกไว้เลยปีนี้ ก่อนเฮาสิออกนี่นะ เมื่อปลูกแล้วไปดาวน์ครับบัดนี้ อย่าดาวน์ก่อนนะครับ ยังมาเฮ็ด ให้เฮ็ดก่อนยังดาวน์ คันว่าเฮาวางแผนว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วเนาะ ลางเทื่อมันยอดมันออกมา ลางเทื่อเฮาปลูกบ่ทันนะครับ ปีนี้ปีแรกงวดแรกนี่ งวดมันสิมาปีแรกงวดแรกนี่ มันอาจสิพลาดได้ เฮาต้องปลูกก่อนนะครับ ปลูกไว้ เมื่อปลูกไว้แล้วลางเทื่อฮอดพุ้น ฮอดสิเก็บผลผลิตอะ ออกเลยบาดนี้ คือกันกับอ้อยคือกันครับ ปีแรกนี่ ปีก่อนเฮาสิออก ปลูกไว้ก่อนครับ จ้างรถเพิ่น โซจ้างรถเพิ่นก่อนเลยว่า ปลูก 100 ไร่นี่ หรือ 200 ไร่นี่ ใช้เงินส่ำใด มันสิฮู้นำครับ มันสิฮู้การคำนวณนำ สมมุติจ้างเพิ่นเบิดนะ ปลูก 200 ไร่ เอา จ้างเพิ่นเบิดเท่าใดครับ ไร่ละ 2,000 ตีเฉลี่ย 200 ไร่เป็นจั่งใดครับ ไร่ 2,000 ค่าจ้าง ตีคร่าวๆนะครับ ไร่ละ 2,000 200 ไร่ เงิน 400,000 ครับ ขอโทษครับ ใช้เงิน 400,000 ค่าจ้าง แม่นบ่ นั่นเฮาฮู้แล้วครับว่าเงินค่าจ้างเฮาสิอยู่ประมาณนี้ 400,000 มันเลยงวดรถเฮาแล้วครับนะ แม่นบ่ คันเฮามีรถ แม่นบ่ครับ เฮาก็ลดค่าจ้างลงไปนะ อาจสิเติมน้ำมันนะครับ หรืออาจจะเป็นค่าสึกหรอรถ มันก็ลดลงนะครับ จากเฮาสิจ้างโดยตรงเลยว่าตก 400,000 นะครับ และเงินที่เหลือ 400,000 เนี่ยครับ เฮาสามารถขยายอย่างอื่นได้เลยนะ คันไผสิเล่นรถดอก ผมเว้าแต่ว่าวิธีเฮ็ดทีแรกต้องแก้ปัญหา ต้องกันเจ้าของก่อนว่า เฮาต้องปลูกก่อนจั่งออกรถ อย่าเอารถออกมาก่อนเลยจั่งไปเฮ็ดหาดินปลูกนะครับ เพื่อเฮาเฮ็ดไว้ก่อนนี่ครับ ปัญหามันคือเฮามีของรองรับแล้วเนี่ย ถือสมมุติว่ามันจะฮอดงวด เฮาก็มีของรองรับแล้วนะครับ มันจะง่ายนะครับ เฮาก็สิบ่ได้ดิ้นรนหลาย เพราะว่าเฮามีของรองรับ รองพื้นไว้แล้ว ลางเทื่อเฮาก็เอารถออกไปหากิน ว่าหารับจ้างใช้ไปก่อนนะครับ ในการคำนวณก็ฝากไว้สำหรับคนที่คิดนะครับ แต่ว่าคนที่เล่นรถก่อนเพิ่นฮู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหากบ่มีไผเว้าสู่ฟังนะ แต่ผมก็อยากเว้านะครับ เพื่อชี้ทางให้ ลางเทื่อ โอ้ ความคิดอยากนะครับ ลางเทื่อมันก็มีความอยากกับความย้านมันก็ปนเปื้อกันเนาะ แต่ก็ฟังคลิปผมแล้วก็อาจสิ ไปลองเบิ่งนะ บ่ต้องคิดอย่างอื่นนะครับ เอาตามผมเว้าเลย เฮ็ดมันก็คือเฮ็ดให้มันพอ อย่าคิดว่าเอามารับจ้าง ตัวนั้นคือเงินเสริมครับ เนาะ ฟลุก ว่าไง เงินฟลุก เงินสาบสวยนะ เฮ็ดอ้อยก็คือเฮ็ดอ้อยมันพอก่อน เอาใจว่ามันพอก่อนโลด อย่าไปคิดอย่างอื่นหลายนะครับ ปลูกอ้อย 100 ไร่ 200 ไร่อันนั้น บาดนี้คันเฮาเฮ็ดเกินไปได้หลายแม่นบ่ครับ เงินเฮาก็เข้ามาหลาย ตอนนั้นเฮายังคิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง มันสิต่อยอดไปเองบ่ครับ บ่มีไผเล่นรถคันแรก คันแรกแล้วสิบ่มีคันสองคันสาม ประสบการณ์มันสิสอนเฮาไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยว่าเฮาสิหมุนไปจั่งใด หมุนไปจั่งใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือกันครับ มันขึ้นกับคนอยู่นำเฮา ครอบครัวเฮาคือกัน ว่าสิคิดซอดบ่ สิคิดเห็นนำกันบ่นะครับ บ่แม่นว่าเฮาเห็นบ่ซ่องไปแล้วนะครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็ยังตันอยู่คือเก่า มันก็บ่ได้นะครับ ก็ต้องไปนำกัน แต่ว่าคันผู้หนึ่งเห็นซอด ผู้หนึ่งบ่เห็นซอด แต่ว่าคันผู้บ่เห็นซอดนะครับ เป็นใหญ่ก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็แบกภาระซอยกันอยู่หั่นแหละครับ เนาะ นี่ฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากไว้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่า มันแม่นความผมบ่ ก็ลองไปหาความรู้ หาถามหลายๆคนหลายๆเจ้าลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าเฮาบ่อยากไปเชื่อไผนะครับ ข้อมูลพวกนี้ลางเทื่อผมเว้านี่ก็บ่ต้องเชื่อผม แต่ว่าเว้าเพื่อเป็นแง่คิดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ลองไปถามอีกหลายๆคน ลองเบิ่งนะว่ามีความคิดคือผมบ่นะครับ ฝากไว้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ